สวัสดีค่ะพี่เพื่อนชาว YouTube นะคะ ยักษ์ใหญ่T-S 90 ค่ะ นี่หลัง จากเราไปเพิ่งกลับมา พี่คนขับแกก็ไถมา ไปเยอะแล้วนะคะนี่ ถนนตรงกลางสวนก็ต้องไถด้วยนะคะ เพราะมันที่ผ่าสวนเขา ผ่ากลางที่เขาต้องไถฝั่งนี้ต้องไถหมดนะคะ แต่ก็ไม่ได้ไลฟ์สดแล้วค่ะ 1 2 3 4 5เข้า6สวนเข้าสวนที่6ละ ครึ่งสวนละ ครึ่งของฝั่งนี้นะคะ ไม่ใช่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เช่าด้วยกันนะคะไถหมดเลย ตรงกลางเนี่ย ตรงทางเนี่ย ทางที่รถวิ่งแต่เพื่อนขับแกก็จะเอา ดิน ดันดินมาใส่ซะก่อน มันจะได้เสมอซะหน่อยนะคะ แล้วก็จะไถลงไปเลย ไถหมดแล้วนะคะ ไม่ได้เว้นไว้นะคะ ถนน ทางไม่ใช่ถนนทางเข้าสวน ส่วนนู้นเขาก็ผ่านทางนี้นะคะ นี่นะคะ สามจาน แต่ยังไงก็ต้องเอาดินมาถมก่อน เพราะมันต่ำมาก แล้วรถวิ่งทุกวันเลยค่ะ หลายเที่ยวในตรงนี้แล้ว มันเป็นที่โคที่ต่ำใช่ไหมที่แคงที่เอียงอ่ะ เวลาฝนตกน้ำมันจะไหลลงไป เอียงเข้าไปตรงนั้นมันดินก็จะแข็งกว่าข้างในที่สวน ใช่ไหมคะ ที่เพื่อนขับแกก็ ง่ายกว่านะคะ วิ่งมาไม่ต้องถอย วิ่งมาแล้วก็มาไถตรงนี้ต่อ กวาดมาด้วยนะ กวาดไปถมตรงที่มันต่ำๆ เนี่ยที่มันลาดเอียงลงไปเยอะเลยนะคะเนี่ย ตกน้ำไหล พอไถเสร็จแล้วใช่ไหมคะขอบแล้วเนี่ยเพื่อนกับแบบก็จะแต่งไถแต่งอะไรให้เรียบร้อยค่ะก็จะเป็น สวยงามค่ะ เราดูตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเสร็จเราก็จะถ่ายให้ดูภาพรวมอีกรอบหนึ่งตอนเสร็จแล้ว นี่นะคะ ตรงนี้ดินอ่อนดินเหนียวนะฝั่งนี้ตรงกลางๆค่ะดินอ่อนเพราะมันที่ต่ำ ดูค่ะก้อนๆ กล้องเราก็สั่นนะเนี่ยเดินไปก็สั่น ดูดิค่ะ ดินไถนี่หอมจังเลย มันหอมดินหอมแบบบอกไม่ถูกหอมนี่ นี่นะคะ ดินแปลงนี้นี่ไม่เหมือนกันทุกที่นะมันนี้อันนี้มีเป็นไอดินทรายเป็นเหนียว แต่ตรงข้างบนนู้นแรกๆนั้นเป็นทรายปนร่วน นี่นะคะ นี่เป็นดินเหนียวมันเป็นเหนียวเหนียวด้วยดินอุ้ยเลย นี่ลึกอยู่นะคะ ความลึกของมัน ศอกหนึ่งได้แหละ ลึกประมาณเนี่ย โอ้เกิน ศอกหนึ่งอะ ลึกนะคะ35 เซน คิดว่า เพราะมันเกินไม้บรรทัด เกินไม้บรรทัดเองไหมยาวกว่าไม้บรรทัด ศอกเป็นก็ยาวค่ะ นี่นะคะมาละ ลึกอยู่ แต่ว่าถือยังพี่คนขับแกยังไม่ค่อยพอใจนะแกว่ามันต้องลึกกว่านี้ แต่ว่ามันก็นี่ก็ได้แล้วค่ะ ดินมันออกจะติดแนวแข็งๆนิดนึง นะคะ ก็ถือว่าไม่แข็งมากนะแต่ว่าเพราะว่าฝนมันตกหลายวันเยอะ มันยังชุ่มอยู่ โอ้ยต่อ เนี่ยค่ะปัญหาถ้าเกิดอันนี้ดีนะคะตอมันเริ่มผุละแต่ว่าก็ไม่ผุมากนะแต่ไถ แต่ว่าเขาเพิ่งตัดไปไม่โค่นไปเมื่อ2 เดือนเองนะมันยังไม่ผุมาก เนี่ยปัญหาคือถ้าเกิด ไม่รู้พื้นที่นะคะ แล้ว ไถไป ตอเสี่ยงจานแตกได้นะคะ ครั้งหนึ่งเคยมี จ้าง เจ้ายักษ์เราเนี่ยไปลง7 จาน เขามีคนลง3 จานไปแล้วเราไม่รู้นะคะเพราะปกติพี่คนขับแกคนประเภทที่แบบ คือ <laughs> แกไม่รับงานซ้ำไงเพราะว่าคนขับคุณลงแล้วคุณต้องลงให้เสร็จเลยอย่างเงี้ยเหมือนถ้าเราลงแล้ว แต่นี่ เราก็ไม่แน่ใจว่าเจ้าของเขามีปัญหาคนขับคนเจ้านู้นหรือเปล่านะแต่ว่าเจ้านั้นลง3 จานแล้วแล้วมันที่ลาดเอียงมากที่เนินเขานะคะแล้วที่แคบใช่ไหมคะแล้วตอไม่ขุดตอยางไม่ขุด แล้วให้พี่คนขับเนี่ยไป เราก็ไปด้วยนะไปดูพื้นที่อ่ะ แล้วทีนี้พาเจ้ายักษ์ไปด้วยใส่จานในซอยแล้วไปดูปุ๊บเอ้าลงจาน3ไปละ ใจพี่คนขับแกก็ไม่อยากทำแล้วล่ะแกบอกพูดหยาบๆนะขอโทษแกขอโทษนะคะแกบอกอะไรอ่ะเหมือนให้เราไปล้างขี้เขาอะไรเงี้ยแต่ว่าไหนๆก็ไปละคุยกันหน่อยพอคุยปุ๊บ เจ้าของที่เจ้าของสวนนะคะ จะให้พี่คนขับแบบ ลงจานนะคะ แบบขวางด้วยนะคือแบบเนี่ยอันนี้ปกติเราลงตามโสดใช่ไหมคะ ถ้าเป็นตัดหญ้าก็เหมือนซอยอ่ะจะให้เราซอยแบบนั้นด้วย แล้วที่มันก็ที่มันที่แคงอ่ะที่เอียงอ่ะ ที่ลาดเอียงแล้วก็แคบ พี่คนขับแกปฏิเสธเลยค่ะ แกบอกถ้าจานแตก มันไม่คุ้ม แกไม่เอา เพราะว่าที่มันแคบแล้วแกก็เลยบอกไปให้ คนที่ลงจาน3อ่ะมาลงเถอะ ถ้าทำนะก็ทำให้เสร็จไปเถอะ พี่คนขับ แล้วไม่ใช่อะไรพอดีลุงคนเจ้าของสวนลูกชายแก พูดแบบ <laughs> พี่คนขับแก รับไม่ค่อยได้ที่ว่าเขาพูดแบบ ทำนองแบบ เอานะไม่ รู้ๆกันนะว่าเขาพูดแบบไหนทำนองไหนที่คนจะไม่ชอบใจอะไรเงี้ย พี่คนขับแกก็เลย ไม่ทำละ โทรบอกนายหัวนายหัวบอก กลับ นายหัวก็ ใจค่ะเพราะในหัวเขาก็รู้ไงคะว่าแล้วแต่พี่คนขับเลยทำได้ไม่ได้ จะบังคับฝืนมันก็ไม่ได้ถ้าจานแตกขึ้นมาก็ไม่คุ้มใช่ไหมคะ คือถ้าเกิดให้แกจะทำให้อยู่แล้วนะคะถ้าเกิดว่า ไถในโสดปกติอะค่ะไม่ต้องซอยอะไรเงี้ย เราพูดกับแกแบบดีๆก็ได้ไม่ต้องแบบอะไร ขนาดนั้นอะไรเงี้ย แกก็ กะว่าจะทำแต่พอเจอแบบ ก็เลยขับเขาขับ ในหัวก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะ แล้วอย่างพี่คนขับของเราเนี่ยนะคะเขาทำงานเป็นชั่วโมงนะคะ แล้วเราเวลาเราไปถึงแปลงนะไม่ใช่ว่าเราจะจับเวลาเลยนะคะพี่คนขับเจ้ายักษ์ลงงานว่าตอนไหนเราก็จะจับเวลาตอนนั้นเลยนะคะ ลง 8:30เราก็ 8:30ไม่ใช่ว่าเราไปถึงสวนตี 8เราจับเวลา 8 โมงไม่ใช่นะคะลงตอนไหนจับตอนนั้น แล้วทีนี้ มีสวนหนึ่งไปตัดหญ้าเหมือนกัน เจ้าของสวนนะคะ อันนี้เมาส์มอยพี่คนขับมากเลยนะ เจ้าของสวนค่ะแกก็คุยกับพี่คนขับพอดีมันฝนมันตก ก่อนใช่ไหมคะเมื่อวานวันก่อน ฝนตกสมมติว่าฝนตก2 วันที่ละ แล้ววันเนี้ยเราไป พอตอนเช้าเช้าเราพี่คนขับแกก็ไปแต่เช้าแล้วค่ะ ไปถึงประมาณ8 โมงละตรงนั้นแล้วทีนี้แกก็เห็นว่ามันยัง ชื้นๆอยู่นะ มันก็ลำบากอะไรเงี้ยต้องรอให้มันแดดมันออกอยู่รอมันแห้งสัก นิดหน่อยนะประมาณ สักพักอะประมาณ9 โมงอะไรเงี้ย9 โมง9 โมงครึ่งให้มันแดดมันแห้งอะไรเงี้ย แกก็จะทำให้แกก็นั่งคุยกับเจ้าของสวนไป เจ้าของที่นะคะก็คุยไปรอเวลา น้องชายเจ้าของเขามาทีนี้ <laughs> เขามาถามพี่คนขับ ว่า มาทำตรงนี้ใช่ไหม ถามชั่วโมงเท่าไหร่เราก็ตอนแรกไม่รู้นะคะไม่คิดว่าเป็นน้องชายเขาคิดว่า เป็นคนจะมาจ้างงานเรา นะคะ จ้างงานเราก็คุยกับเขาไปคุยไปคุยมาเขาถามแล้วนี่จะลงกี่โมง9 โมงเอ้ย8 โมงครึ่งต้องลงเลยนะเขาพูดอย่างเงี้ย พี่คนขับบอกเฮ้ยอะไรอ่ะ แล้วเสร็จเขาพูดเสร็จเขาไปเลยนะ เขาบังคับบอกว่าเนี่ยลงกี่โมง8 โมงครึ่งต้องลงเลยนะเนี่ยพูดอย่างนี้เลย พอเสร็จพูดเสร็จเขาก็เดินไปพอเดินไปปุ๊บ พี่คนขับถามเจ้าของสวนบอก นั่นน่ะน้องชายเขา ไม่ใช่เจ้าของสวนนะน้องชาย แต่ตอนพูดอ่ะที่เจ้าของอ่ะแกก็นั่งเงียบแกก็ไม่พูดอะไร ไปปุ๊บพี่คนขับบอกอะไรอ่ะบังคับแกแล้วมันเปียกอยู่เห็นอยู่ว่าทำไม่ได้ แล้วแกเดินคนน้องชายเขาเดินกลับมาอีกรอบมาพูดแบบ บังคับนั่นอีกรอบอ่ะ พี่คนขับปุ๊บโทรหาในหัวบอกกลับเลย <laughs> พูดก็พอได้กับผมผมไม่ทำแล้วบอกเงี้ยมาบังคับ มันไม่ใช่แล้วแต่อารมณ์พี่คนขับนะแต่คือพี่คนขับแกดูพื้นที่แล้ว แล้ววันนั้นอ่ะ มันก็มองแล้วแหละไม่น่าจะทำได้อะไรเงี้ย มันก็ยังนั่นๆอยู่ มันก็ยังเละๆอยู่นะคะแกมองแล้วว่าไม่น่าทำได้ แล้วพอเจอน้องเจ้าของที่เรามาพูดอย่างนี้ก็กลับ โทรหาในหัวในหัวก็บอกก็กลับมาแล้วกัน แต่ว่าครั้งหลัง ลุงคนนั้นเขาก็มาจ้างเราอีกนะจ้างเจยักษ์ก็จ้างตลอดแล้วค่ะ แต่น้องแกก็ไม่เคยมายุ่งเลย นะคะ น้องเขาก็ไม่มายุ่งแล้วเวลาเห็นรถเข้าไปสงสัยเขาคุยกันเรียบร้อยแล้วเพราะพี่ไม่ทำอะแก คือ เราเข้าใจกันนะเราจะบังคับแกไม่ได้นะเหมือนเราไปกับแกเราจะบอกแกเฮ้ยพี่ เนี่ย ลง มาถึง8 โมงต้องลงให้แล้วนะทำให้แล้วนะเราต้องขึ้น5 โมงนะไม่ค่ะมันแล้วแต่เขาเลยเขาดูมองเห็นว่าเขาทำได้ไม่ได้ทำได้กี่โมงแล้วเวลาจะขึ้นถ้าเขาเหนื่อยเขาขึ้นนะพี่ขับอะแต่ถ้าแก เห็นมันเหลือนิดนึง ถึงมันจะค่ำแกก็จะพยายามทำให้เสร็จแกจะไม่ต้องมาอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ คนที่ขับ นี่ไหนนี่ไหนค่ะ โอเคค่ะ เมาส์มอยพี่คนขับกันมากเลยวันนี้ โอเคค่ะ ยังไงฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ ยักษ์ใหญ่T-S 90แล้วเดี๋ยวเราคลิปหลังๆ เดี๋ยวเราเมาให้ฟังอีก มีหลายเรื่องเลยค่ะ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ